ได้สีมาใหม่อีกแล้วค่ะ เป็นของแบรนด์มอนจานะคะ เซตนี้มีทั้งหมด 12 กระปุกนะคะ ช่วงนี้เขาจัดโปรอยู่ราคา 189 บาท จากปกติ 445 บาทนะ คุ้มมากเวอร์ 12 สี ใช้ paint ได้ใช้ทาได้นะคะ แต่ว่าเนื้อสีจะมีความเข้มข้นขนาดไหนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจ เดี๋ยวไปดูพารีวิวก่อน เดี๋ยวพาจะเปิดให้ดูทุกสีเลยนะคะ ให้เห็นเลยถึงความเข้มข้นของเขานะ พาจะบอกเลยว่าสีเขามีความแบบสดมาก จึ้งมาก ดูสิเธอดูสีขาว พาทาแค่รอบเดียวนะ นี่พาปาดแค่รอบเดียวนะ คือทึบเลย ดูความแน่น เป็นไง จึ้งเสียงกับภาพมันก็จะไม่ได้ตรงกันนะคะ เพราะว่าพาถ่ายแล้วพาก็มาพากย์ทีหลังเนาะเดี๋ยวไปดูสีต่อไป สีนี้พาชอบมาก มันเป็นสีชมพู ชมพูสด ชมพูที่ไม่สามารถผสมได้ และมันมีอยู่ในเซตนี้จ้ะสีต่อไป อันนี้คือชมพูอ่อน ชมพูพาสเทล ชมพูน่ารักใสๆ สีต่อไปค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะ เป็นสีน้ำตาลที่ถูกต้อง ต่อไปค่ะ อันนี้คือสีน้ำเงินค่ะ สวยมาก ต่อไป สีม่วง โอ้โห ม่วงไปไหนอะคนดูให้จบนะ ถ้าไม่จบคือพลาดเลยนะ สีต่อไปเลยค่ะ เป็นสีเขียวเข้ม มาแล้วจ้า สีเหลือง สีสุดท้ายก็คือสีแดงค่ะ แดงก็คือแดง ยังมีสีดำอีกนะคะ พาลืม ลืมไม่ได้เลยจ้า จริงๆแล้วนางเอกเลยเนี่ย สีดำกับสีขาวคือได้ไปก็คุ้มแล้วนะคะ present สีขาวอีกหนึ่งกลุ่มเป็นยังไง เห็นความสด เห็นความข้นของเนื้อเจลไหมทุกคน แต่ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ เดี๋ยวพาผสมสีให้ดูอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ มันจะได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ว่าเราจะตัดสินใจซื้อได้ไหม มันจะคุ้มไหมกับการตัดสินใจซื้อเซตนี้ เริ่มเลยจ้ะ เดี๋ยวพาผสมสีเนื้อให้ดูนะคะ สีเนื้อพาก็จะจกสีขาวแล้วก็สีเหลือง แล้วก็ใช้สีแดงนิดนึงนะคะ แล้วก็วนให้ดูเลยบนเล็บเลยนะคะ เรียวๆเลยเนาะ ส่วนเรื่องอัตราส่วนนะคะ ในการผสมสีเนื้อนะคะ จริงๆแล้วมันไม่สามารถระบุได้ชัดเจนเลยนะคะ เพราะว่าเฉดสีเนื้อของมนุษย์มันมีหลากหลายมากนะคะ สีหลักๆเลยนะคะ ที่เราจะเอามาใช้ผสมสีเนื้อมันก็จะมีอยู่4สีนะคะ มีสีขาว สีแดง สีเหลือง สีน้ำตาลนะคะ ตัวอย่างพาจะดูที่สีผิวตัวเองนะคะ แล้วพาก็จะผสมให้มันออกมาใกล้เคียงที่สุด ส่วนตัวพาเป็นคนชอบผสมสีอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าชอบอะไรแบบนี้มากๆเลยเดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวพาผสมสีให้ดูอีกหนึ่งสีก็คือสีส้ม สีส้มก็ง่ายๆนะคะ ใช้สีเหลืองกับสีแดง จะใช้สีเหลืองมากหน่อยนะคะ แล้วค่อยๆเติมสีแดงเข้าไปนะคะ ทีละนิดนะ อย่าใส่เยอะเลย เดี๋ยวมันจะแก้ยาก สรุปเลยนะคะ พาชอบเซตนี้นะคะ แนะนำให้ซื้อนะคะ เลิศปัง แล้วเอาไว้เดี๋ยวถ้าพามีเวลาพาจะมาผสมสีโดยใช้สีเซตนี้ผสมให้ดูนะคะ เพราะว่าเขามีแม่สีครบเลยนะคะ ดังนั้นกดมารอไว้เลยจ้า สนุกแน่นอน